สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้กันในเรื่องการแปลงเลขฐานต่างๆเป็นฐานสิบนะคะ โดยที่เราจะแปลงเลขฐานด้วยกันทั้งหมดสามฐานนะคะ ได้แก่ฐานสอง ฐานแปด และฐานสิบหกนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มกันที่แปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมีตารางค่าประจำฐานก่อน ยกตัวอย่างนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฐานสองนะคะ เราจะแปลงเป็นฐานสิบ ต่อไปนะคะ เราจะทำการกระจายตัวเลขกันก่อน โดยที่เราจะกระจายตัวเลขจากหลังไปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวหลังสุดเลยนะคะ หนึ่งนะคะ เราจะไว้ตรงกับช่องสองยกกำลังศูนย์ ต่อไปนะคะ หนึ่งนะคะ เราจะไว้ตรงกับช่องสองยกกำลังหนึ่ง ต่อไปนะคะ ศูนย์ เราจะไว้ตรงกับช่องสองยกกำลังสองนะคะ และหนึ่ง เราจะไว้ตรงกับช่องสองยกกำลังสามนั่นเองนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะนำค่าประจำหลักในตารางช่องล่างนะคะ นำมาคูณกับตัวเลขที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่หนึ่งนะคะ เราจะนำหนึ่งนะคะ มาคูณกับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สองคูณกับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สี่คูณกับศูนย์นะคะ ก็จะเป็นสี่คูณศูนย์ ต่อไปนะคะ แปดคูณกับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแปดคูณกับหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเริ่มคำนวณกันทีละวงเล็บนะคะ เริ่มที่วงเล็บแรกนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะคะ สองคูณหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับสอง สี่คูณศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ และแปดคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับแปดนั่นเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกัน คำตอบก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ เราจะนำเลขฐานนะคะ ที่ยกกำลังอยู่นะคะ มาคูณกับตัวเลขที่เราตั้งไว้ แล้วเราจะเริ่มกันที่สองยกกำลังศูนย์นะคะ เราจะนำมาคูณกับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองยกกำลังศูนย์คูณกับหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปสองยกกำลังหนึ่งนะคะ นำมาคูณกับหนึ่งก็จะเป็นสองยกกำลังหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สองยกกำลังสองนำมาคูณกับศูนย์ก็จะเป็นสองยกกำลังสองคูณศูนย์ ต่อไปนะคะ สองยกกำลังสามคูณหนึ่งก็จะเป็นสองยกกำลังสามคูณกับหนึ่งนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคำนวณกันทีละวงเล็บเหมือนเดิมเลย โดยที่เราจะคำนวณตรงเลขยกกำลังก่อนนะคะ เริ่มกันที่วงเล็บแรกนะคะ สองยกกำลังศูนย์คูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งคูณหนึ่ง เพราะว่า สองยกกำลังศูนย์เนี่ย ค่าของมันก็จะเท่ากับหนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สองยกกำลังหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับสองคูณหนึ่ง เพราะว่า สองยกกำลังหนึ่งเนี่ย ค่าของมันเท่ากับสองนั่นเอง จึงเป็นสองคูณหนึ่ง ต่อไปนะคะ สองยกกำลังสี่คูณศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับสี่คูณศูนย์ เพราะว่าสองยกกำลังสองนะคะ ค่าของมันเท่ากับสี่ จึงได้เป็นสี่คูณศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สองยกกำลังสามคูณหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับแปดคูณหนึ่งนะคะ เพราะว่าสองยกกำลังสามนะคะ ค่าของมันจะได้เท่ากับแปด จึงได้เป็นแปดคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณกันทีละวงเล็บเลยนะคะ วงเล็บแรกนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง สองคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับสอง สี่คูณศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ และแปดคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับแปด จากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาบวกกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเอง วิธีการจะต่างกันนะคะ แต่คำตอบจะเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสิบนะคะ ยกตัวอย่าง เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หารแปดนะคะ แปลงเป็นฐานสิบ อย่างแรกเราก็ต้องทำการกระจายตัวเลขกันก่อนนะคะ เริ่มที่ศูนย์ เราจะไว้ตรงกับช่องแปดยกกำลังศูนย์นะคะ ต่อไป ศูนย์ ไว้ตรงกับช่องแปดยกกำลังหนึ่งนะคะ เจ็ดนะคะ ไว้ตรงกับช่องแปดยกกำลังสองนะคะ และเจ็ดตัวสุดท้ายนะคะ ไว้ตรงกับช่องแปดยกกำลังสาม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำวิธีที่หนึ่งกันเลยนะคะ เราก็จะนำค่าตัวเลขประจำฐานในตารางช่องล่างนะคะ นำมาคูณกับตัวเลขที่เราตั้งไว้ อันแรกนะคะ หนึ่งคูณศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะคะ แปดคูณกับศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะคะ หกสิบสี่คูณกับเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะคะ และต่อไป ห้าร้อยสิบสอง นะคะ คูณกับเจ็ด ก็จะได้ สามพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ สี่พันสามสิบสอง นั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะ วิธีการทำวิธีที่สอง วิธีการทำนะคะ เราก็จะนำเลขฐานที่ยกกำลังอยู่นะคะ มาคูณกับตัวเลขที่เราตั้งไว้ อันแรกนะคะ แปดยกกำลังศูนย์คูณกับศูนย์นะคะ ก็จะเป็น แปดยกกำลังศูนย์คูณศูนย์นะคะ บวกกับ แปดยกกำลังหนึ่งคูณศูนย์นะคะ บวกกับ แปดยกกำลังสองคูณเจ็ด บวก แปดยกกำลังสามคูณเจ็ดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำนวณกันทีละวงเล็บเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มที่วงเล็บแรก แปด ยกกำลังศูนย์คูณศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณศูนย์ เพราะว่า แปด ยกกำลังศูนย์นะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปนะคะ แปด ยกกำลังหนึ่งคูณศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปด ยกกำลังศูนย์ บวกกับ แปด ยกกำลังสองคูณเจ็ดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสี่คูณเจ็ดนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะ แปด ยกกำลังสามคูณเจ็ดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบสองคูณกับเจ็ดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันทีละวงเล็บเลยนะคะ หนึ่งคูณกับศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ แปดคูณกับศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ หกสิบสี่คูณกับเจ็ดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะคะ และ ห้าร้อยสิบสอง นะคะ คูณกับเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สามพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จากนั้นนะคะ เราจะนำมาบวกกันทั้งหมด ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่พันสามสิบสอง นั่นเอง ถึงวิธีการสองวิธีนี้จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าคำตอบก็จะเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแปลงเลขฐาน สิบหก เป็นฐาน สิบ นะคะ ค่าตัวเลขประจำฐาน สิบหก นะคะ จะมี ศูนย์ ถึง สิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แทนตัวเลข สิบ ถึง สิบห้า ก็จะเป็น A เท่ากับ สิบ B เท่ากับ สิบเอ็ด C เท่ากับ สิบสอง D เท่ากับ สิบสาม E เท่ากับ สิบสี่ และ F เท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ A สามหนึ่ง ฐาน สิบหก นะคะ แปลงเป็นฐาน สิบ อย่างแรกเราก็ต้องกระจายตัวเลขกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะกระจายจากหลังไปหน้านะคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ หนึ่ง เราจะไว้ตรงช่อง สิบหก ยกกำลังศูนย์นะคะ และ สาม นะคะ ไว้ตรงช่อง สิบหก ยกกำลังหนึ่ง A ไว้ตรงช่อง สิบหก ยกกำลังสองนะคะ โดยที่เราจะกระจายจากหลังไปหน้านะคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ หนึ่ง เราจะไว้ตรงช่อง สิบหก ยกกำลังศูนย์นะคะ และ สาม นะคะ ไว้ตรงช่อง สิบหก ยกกำลังหนึ่ง A ไว้ตรงช่อง สิบหก ยกกำลังสองนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะนำค่าประจำหลักในตารางช่องล่าง มาคูณกับตัวเลขที่เราตั้งไว้ เริ่มกันที่ หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งคูณหนึ่ง บวกกับ สิบหกคูณสามนะคะ บวกกับ สองร้อยห้าสิบหกคูณ A ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคิดทีละวงเล็บเลยนะคะ เริ่มกันที่วงเล็บแรก หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่ง สิบหกคูณสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหกคูณ A นะคะ หรือ สิบ ก็จะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นำทั้งหมดมาบวกกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สองพันหกร้อยเก้า นั่นเอง ต่อไปวิธีที่สองนะคะ เราจะนำเลขฐานที่ยกกำลังอยู่มาคูณกับเลขที่เราตั้งไว้นะคะ เริ่มกันที่ตัวแรก สิบหก ยกกำลังศูนย์นะคะ คูณกับหนึ่งก็จะเป็น สิบหก ยกกำลังศูนย์คูณหนึ่งนะคะ บวกกับ สิบหก ยกกำลังหนึ่งคูณสาม บวกกับ สิบหก ยกกำลังสองคูณ a นะคะ จากนั้นเราก็จะคำนวณกันทีละวงเล็บนะคะ วงเล็บแรก สิบหก ยกกำลังศูนย์คูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ เพราะว่า สิบหก ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปนะคะ สิบหก ยกกำลังหนึ่งคูณสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบหก คูณสาม สิบหก ยกกำลังสองคูณ a หรือสิบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก คูณ a ต่อไปนะคะ เราก็จะคำนวณกันทีละวงเล็บเหมือนเดิมเลย เริ่มกันที่วงเล็บแรกนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง สิบหกคูณสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับสี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหกนะคะ คูณ a หรือสิบ ก็จะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ ทำทั้งหมดมาบวกกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สองพันหกร้อยเก้า นั่นเอง